ว่าให้ออกไปขายเสร็จปุ๊บเนี่ยรัฐบาลจะ subsidize ให้สิบเหรียญจำได้ไหมมีช่วงหนึ่งที่ว่า
ครับนั่นอีกระบบหนึ่ง
นั่นนั่นอีกระบบหนึ่ง
ผมเชื่อว่าถ้ากลุ่มชาวนาผู้นำชาวนาหรือชาวนาทั้งหมดเนี่ยเข้าใจกลไกทั้งหมดของโลกแล้วรู้ว่ามันเออปลายทางมันเท่า
ครับ ครับ
อะไรคืออะไร
นี้ ตรงกลางมันเท่านี้แล้วแบ่งกันอ่ะพูดง่ายๆระหว่างผู้ส่งออกชาวนา
ใช่ ใช่
ผู้ค้าเนี่ย
ปลายทาง
ครับ
แล้วทุกคน win-win ทุกผมว่าน่าจะ happy
ฮะเป็นเรื่องที่ดี
แต่ผมว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มองไม่เห็น
ยัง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 มองภาพไม่
ครับ
คุณเกียรติศักดิ์โชคดีไงมองเห็นหมดทั้งสองท่านมอง
ชัดกัน มองเห็นแต่พวก
มอง
เห็นหมด
เรามองแต่ว่าพวกเขายังอาจจะยังยังไม่ไม่ชัดนะฮะ
ทางครับ
อืม
ต้องต้องต้อง educate กันอีกนิดหน่อย
แต่แต่ในตลาดโลกเนี่ยข้าวยังเป็นสินค้าหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ ก็ยังยังเป็นสินค้าหลักสำหรับผู้บริโภคข้าวเนี่ยนะเขาไม่สามารถจะไปทานขนมปัง
อืม
ได้
มีคนบอกผมบอกว่า
ที่จะแทนได้ทั้งหมด
คนคนจนทานข้าวแล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเพิ่มมีฐานะดีขึ้นจะเปลี่ยนเป็นขนมปัง ไม่เป็นใช่ไหม
<laughs> ไม่เป็นครับ
ไม่มีว่าทานเกรดธรรมดาแล้วอัปเกรดมาเป็นหอมมะลิอ่ะบางคนหอมมะลิธรรมดาไม่ใช่นะ
อ๋อ อ่าฮะ อืม
ต้องเอาหอมมะลิอุบลซึ่งอุบลเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิว่าเกรดที่ดี
ครับ
คือเชฟของข้าวเนี่ยจะแบบไม่เหมือนของธรรมดาแล้วก็คือข้าวหอมมะลิที่ดีก็ต้องคือทุ่งกุลาร้องไห้ตรงเนี้ยถือว่าใช้ได้ทั้งนั้นเลย
อืม คุณทุนนันไม่ห่วงใช่ไหมที่ผมเคยได้ยินข่าวว่าแหมอเมริกาเข้าไป ทดสอบปลูกจัสมินไรซ์ได้เหมือนของเราอะไรไม่เหมือน
เพราะว่าไม่เหมือนเพราะของเรามันเป็นธรรมชาติแต่เขาอาจจะทดสอบอะไรก็ปล่อยเข้าไปแต่ว่า <laughs> ยังไงของเราเหมือนกับว่าทองแท้เราต้องไม่กลัวไฟใช่ไหมฮะเพราะว่าของเราเนี่ยข้าวหอมมายังไงเป็นข้าวหอมแท้ยังไง
อ่าครับ อืม
จะต้นฤดูมาจนเก็บมาปลายหอมปุเราเวลาไป cooking เนี่ยเปิดฝาหม้อปุ๊บเนี่ยกลิ่นนี่ก็ยังจะหอมอยู่
อืม
เราไม่ต้องไปกลัวเพราะว่ายังไงก็ขายหมดอยู่แล้วเพราะว่าอย่างหอมมะลิเนี่ยตลาดที่ซื้อก็ฮ่องกงก็จะซื้ออยู่แล้วปีนึงก็ต้องมีประมาณ
อืม
สามแสนตันนะคุณเกียรติศักดิ์สิงคโปร์ก็
อืม
สิงคโปร์
ชอบแต่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะชอบข้าว
ข้าวเก่า
แข็งชอบข้าวเก่าแต่ฮ่องกงจะต้องเป็นแบบ
อืม
fresh แบบว่าของใหม่ๆ
อืม อืม
แล้วก็มาเลเซียก็ยังมีซื้อบรูไนก็ยังมีซื้อ
อืม
พวกนี้ก็จะซื้อซื้อเมืองไทย แต่ทาง เขมรประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเราเนี่ยก็เห็นมีหลายบริษัทเมืองไทยเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปตรงนั้นเหมือนกันเพื่อที่ว่าจะไปเอาข้าวหอมทางนั้นไปแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าจะเอาเข้ามาเมืองไทยหรือเปล่า
เพื่อนบ้านครับฮะ อืม คุณ
อาจจะเอาออกไปทางเวียดนามทางนู้นก็มี
นอกเรื่องนิดนึงคุณสุนันท์คุณจิตรศักดิ์นี่ดูข้าวปั๊บดูออกไหมว่าข้าวนี่ข้าวไทย
ครับ ครับ
ข้าว
ก็พอ
ดูออกครับ
แอฟริกาข้าวฟิลิป
พอดูดูดูได้
ดูออกครับ
ดูออกเลยเหรอ
ค่ะดูได้ค่ะ
ครับ
เมื่อวันหลังผมต้องก็ไปถ่ายแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าผิด
เพราะมันต่าง
ค่ะ
กันยังไง
ไปก็ได้เพราะอย่างเรา
ฮะ
ต่างกัน
เนี่ยเราไม่ใช่ว่ามานั่งซื้อขายอย่างเดียวนะเราก็ต้องไปดูเรือเข้ามาไปบริหารจัดการกระสอบถูกต้องตามสเปคไหม
ฮะ อืม อ่า
อย่าง ไปดูคุณภาพว่ากระสอบน้ำหนักได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะข้าวเวลาลงเนี่ยได้ไง
อืม
เพราะพูดจริงมาตรฐานไทยเราเนี่ยที่กำหนดให้ส่งออกเป็นอย่างนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
อืม
มันยังต่ำไป เพราะผู้ซื้อปลายทางเนี่ยต้องการอะไรที่
อ๋อเหรอฮะ
better than this เพราะงั้นเราก็ต้องทำอะไรที่ว่า
อ๋อ คือของเราเป็น minimum อยู่
ให้ดีอีก
minimum เป็น
ยังยังจริงๆนะ
อ่าฮะ
minimum
มันเป็นแบบเรื่องเด็กๆไงคือต้องต้องทำอะไรที่เหนือกว่านี้
ฮะ
เพราะตอนนี้ทุกวันนี้เนี่ยอย่างหลุยเนี่ยทุกวันนี้ต้องอย่างนี้ ลูกคู่ค้าของเราเนี่ยอาจจะเป็นคุณเกียรติศักดิ์หรือบริษัทอื่นก็จะตามจี้เรานี้เราก็ต้องไปงี้เราต้อง
อืม อืม
advance อยู่ตลอดเวลา
อื
เพราะงั้นต้องทำการบ้านอยู่ตลอดเวลา
ม มันก็
ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆข้าวมาเดี๋ยวรับเงินไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มานั่งเฉยๆมาไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้คุณภาพ
ต้องทำคุณภาพต้องมา
ต้องคุณภาพ
สำคัญฮะ
quality wise นี่
สำคัญ
สำคัญครับ
ต้องมา
ผู้บริโภคก็รู้
ค่ะ
รู้ครับ
ฮะ
แม้กระทั่งในแอฟริกานะเขายังเน้นเน้นคุณภาพ
อืมนี่คำจะถามแอฟริกาเนี่ย
ยังเน้นคุณภาพเลยฮะ
ฮะฮะ
เขาก็ยังจ่ายได้นะฮะว่าอยากจะซื้อข้าวที่
อืม
เอาของดีมาเลยของดี
มีคุณภาพ
อืม
และเราคนไทยเราน่าภูมิใจครับว่า
มา
อืม
คุณภาพเราดีดีที่สุดในเรื่องของข้าวหอมนะฮะ
ดีได้ด้วยตัวเองด้วยอย่างที่
ดีที่สุดในโลกครับ
ค่ะ
คุณสุนันท์ว่าคือ
ดีที่สุด
สถานที่มันเหมาะที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้วเมือง
ครับ
ฮะ
ไทย
ครับ
ก็ต้องช่วยกันรักษาไว้ตรงนั้นผมผมชิฟเรื่องหนึ่งเมื่อกี้คุณสุนันท์เองก็พูดถึงฮ่องกงถึงสิงคโปร์
ใช่ ครับ
อย่างอย่างพวกนี้เขาเป็น trader เหมือนกันใช่ไหม
ครับสิงคโปร์เนี่ยเขาพื้นที่เขาเล็กนะฮะเขาก็เป็น
อืม
ไม่มีเทเท
trading
อืม
แล้วก็ทำตัวเป็น
ซื้อ
trader เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือว่าไปหาผลผลิตจากประเทศอื่นแล้วก็ตัวเองก็เอาไปขาย
อืม
เป็นซื้อมาขายไปลักษณะ
แล้วก็เก็บเงิน
อืม
แบบนี้
เก็บส่วนต่างเอาไว้
อืม
เหมือนกันแต่เรื่องข้าวนี่เราจะไปเน้นหนักกับทางฝรั่ง
อืม อืม
เป็นมาตั้งแต่สมัยอีสต์เอเชียติกแล้ว
อืม
ที่ว่าเข้ามาค้าข้าวไทยตั้งแต่รัชกาลที่
อืมอืม
ที่ห้า
ห้าที่หกนะฮะ
อืมอืม
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขามีเมืองขึ้น
ผมควรจะรู้ดีเพราะต้นตระกูลผมก็อยู่ในตรงนั้น <laughs> ฮะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่เขามีเมืองขึ้นเขาก็เลยมีผู้ซื้ออยู่แล้วปลายทาง
ฮะ คือไอ้เครือข่ายพวกนี้มันไม่ใช่สร้างกันวันสองวัน
ครับ
ไม่ค่ะ ไม่ต้องเข้าไป
มันต้องแบบมันเป็นเพื่อนฝูงกันรู้จักกันมาตลอด
ใช่ ครับ
พูดอย่างนั้นได้แต่ผมก็ยังต้องถามแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ ฮะ
ผมก็ยังมีความฝันนะนี่ความฝันแบบเด็กๆนะ
อื
<laughs>
ว่ามันอยากแหมในเราเป็นผู้ผลิตข้าวอาหารรายใหญ่ของโลกอ่ะ
ม ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะมีบริษัทไทยที่เป็นบริษัทผลิตอาหารรายใหญ่ของโลก
อืม
มาคู่มาแข่งกับหลุยส์เดรฟัสมาแข่งกับโนเวลได้ไหม
โอ้ยินดีเลยค่ะ ถ้าประเทศไทย
เออครับ
เออ
เรา
ครับ
มีมีโอกาสที่จะเข้าไปในตรงนั้น
มันมันจะทำได้ไหมอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรค
อืมเป็นเป็นความคิด ครับคือทุกอย่างเนี่ยถ้าเราฝันแล้วมันมันมักจะเป็นจริงเป็นไปได้ถ้าเรามาสานต่อนะฮะ
ในความรู้สึก อืมอืมต้อง ต้องให้ท่านฝันนะผมคนอยู่คนนอกวงการ <laughs> แต่มันเป็นไปได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ เออผมก็ชอบฝันเหมือนกัน <laughs> ครับเป็นไปได้ครับ
เป็นได้ค่ะ
คือประเทศไทยเป็นเป็นเหมือน trader ใหญ่ของโลกได้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ คือเมืองไทยเนี่ยนะครับบริษัท
อืม
trading เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมันมีอยู่รัฐบาลยุคหนึ่ง
อืม อืม
พยายามสนับสนุนให้บริษัทใหญ่ๆ
อืม
รวมกันหลายๆแผนกนะฮะเป็น conglomerate
อืม อืม
อย่างผมสมมุติชื่อว่าสมัยก่อนก็ยังมี ซี พี
อืม
ซี พี เนี่ยสามารถจะยืนหยัดมาถึงปัจจุบัน
อืม
ก็เป็น trading ใหญ่
อืม
ก็ประสบความสำเร็จและสมัยนั้นก็จะมีพวกสีกรุงของคุณสว่าง
ใช่ฮะ
ซึ่งก็ก็ทำแล้วไม่ไม่ได้เท่าไหร่
ฮะฮะ
แล้วก็มีบริษัทพรีเมียร์
อืม
พรีเมียร์ ก็ทำแล้วก็ตอนหลังก็เป็น trading ซึ่งก้าวขึ้นไปไม่ได้มาก
อืม
คราวนี้การที่จะเป็น trading ได้
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ย
แล้วต้องยืนหยัดได้ด้วยนะ
ฮะภาครัฐต้องสนับสนุน
อืม
ก็คือสนับสนุนนโยบายเรื่องภาษี
อืม
ถ้าสามารถส่งออกได้กี่หมื่นล้านนะฮะภาษีจะลดลง
อืม
เหมือนในสิงคโปร์เหมือนกันเขาสนับสนุนว่าถ้า
อืม
trading ซึ่งระดับใหญ่ขึ้นไปเนี่ยภาษีจะจ่ายได้ถูกลง
อืม
กับเรื่องไฟแนนซ์
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องนโยบายรัฐบาลซึ่งจะให้สิทธิพิเศษ
คือ อืม
ตรงเนี้ย
คือถ้ารัฐนี่ก็มีเรื่องภาษีเรื่องสิทธิพิเศษ
ครับ
นะฮะเรื่อง finance ก็ต้อง
เรื่อง finance
ก็ต้องเป็นเรื่องของธนาคาร
ใช่
ซึ่งรัฐก็ต้องช่วยได้เหมือนกัน
ก็ช่วยได้เหมือนกัน คราวนี้ถ้าวกกลับมาเรื่องข้าวเนี่ยผมเคยอยู่เกษตรรุ่งเรืองเนี่ยเกษตรรุ่งเรืองเคยอยากจะเป็น
อืม
trading เหมือนบริษัทฝรั่ง
อืม
ก็ให้ผมเนี่ย
อืม
เอ่อไปสร้างทีมที่ที่ฝรั่งเศส
อืม
ก็ไปตั้งออฟฟิศที่
อืม
ที่ปารีสมาแล้ว แล้วก็จ้างฝรั่งมาแล้ว
อืม
แต่ของเราทำไม่ประสบความสำเร็จก็คืออย่างที่ผมย้อนกลับมาเรื่องไฟแนนซ์นะฮะ
อืม
แล้วก็เรื่องภาษาผู้คนที่เราไปดีลเนี่ย
อืม
มันจะต้องรู้ภาษาฝรั่งเศส
อืม
แล้วต้องมีความซื่อซื่อสัตย์แล้วก็มีความสามารถกับเราเนี่ยเราทำไม่ได้เหมือนฝรั่ง
อืม
คราวนี้พอทำไม่ได้
เราเหมือนบริษัทเกิดใหม่อ่ะใช่ไหมของเขาอยู่มาเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย
ย่าง ใช่
อืม
คราวนี้ถ้าเราเป็นบริษัทไทยล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเนี่ย
อืม
จะไปได้แค่ระยะหนึ่งแล้วก็ไปไม่รอดก็คือเกษตรรุ่งเรืองก็เลยหยุดไป
อืม อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยน concept บอกว่าถ้าผมไปเองหรือชวนหุ้นส่วนคนไทยไปด้วยกัน ก็ไปไม่รอด
อืม
ก็เลยต้องไปหุ้นกับฝรั่ง
อืม
ก็เลยเกิดโน
แล้วเขายอมรับไหมอันนี้ถามตรงๆเขาเขายอมรับคุณเกียรติศักดิ์ไหมว่า อืมเนี่ย
ครับ
คนไทยมาจากไหนไม่รู้มาซื้อบริษัทฉันเขายอมรับเหรอ
ใช่คราวนี้ฝรั่งเนี่ยของผมนี่ก็คือเป็น trader ที่ออกมาจากบริษัทใหญ่ๆ และมารวมตัวกันตั้งบริษัท
อืม
บริษัทผมก็คือแจ็คเคนนี่ก็ออกมาจาก Continental Grain ของคุณสุนันท์ที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ
อืม แต่ในวงการนี้น่า
ในวงการ
รู้จักกันหมดเลยนะ
วนกันไปเวียนว่ายตายเกิดกัน
ฮะ
อ่าก็คือแจ็คเคนออกมา
ฮะ
และผมมีมิสเตอร์คอนลาดซึ่งออกมาจากคากิล
อืม
มิสเตอร์แฟงก็ออกมาจากสเกปเพนซึ่งเป็นโบรกเกอร์ข้าวอยู่ที่เบลเยียม
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนเนี่ยออกมารวมตัวกัน
อืม
เขาก็คิดบอกว่าถ้าหาผู้แหล่ง supply ผู้ขาย
อืม
มาเป็นหุ้นส่วนด้วยสักคนหนึ่ง
อืม
ก็จะทำให้บริษัทมีความรู้กว้างขวาง
อืม
ช่วยกันตั้งบริษัทขึ้นมา
อืม
ก็เลยมาเชิญผมเข้าไป
อืม
เพราะผมตอนนั้นอยู่เกษตรรุ่งเรือง
อืม
ส่งออกอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อืม
ผมก็รู้จักผู้ซื้อทั่วโลก
อืม
เขาก็เลยมาเชิญผมมามาปรึกษากันแล้วก็
อืม อืม
ให้เข้าไปเป็นหุ้นส่วน
อืม
ส่วนทางฝั่งผู้ซื้อในแอฟริกา
อืม
เขาก็ไปเชิญผู้ซื้อรายใหญ่ๆ
อืม
อีกสัก สิบยี่สิบ คนมารวมตัวกัน
อืม
ก็เท่ากับว่าโนเวลเนี่ยมีทั้งหุ้นส่วนที่เป็นผู้ขายและผู้ซื้อรวมตัวกัน
อืม
ก็
นี่ถือเป็นบริษัทใหม่ที่โตมาเป็นอันดับสองของโลกได้
ครับ ใช่ครับ
อืม
อันนี้ผมจะพูดต่อไปก็คือว่า
จะเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
ครับถ้าเป็นไปได้ <laughs> ก็อยากจะเชิญคนไทยเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ให้มีโอกาสหาหุ้นส่วนแล้วก็ไปค้าถ้าจะเข้าไปในแอฟริกานะฮะเข้าไปโดดๆเนี่ยเข้าไปลำบาก
อืม อืม อืม
โดนโกงโดน
อืม
แต่ถ้าคนไทยเองจะค้าตรงให้กับ
โกง
อืม
ประเทศในเอเชียนะฮะ
อืม
อย่างเช่นอินโดฟิลิปปินส์พวกนี้
ค้าได้เลยไปตรง
ไปตรงอยู่แล้วนะ
อืม
อยู่แล้ว
ฮ่องกงสิงคโปร์จีนเข้าไปตรงอยู่แล้ว
อืม
นะฮะหรือไปในประเทศที่เจริญแล้วอย่างยุโรปอเมริกาเขาก็ไปกันตรงไม่มีปัญหา
อืม อืม
แต่ถ้าจะเข้าไปในแอฟริกาเนี่ยควรที่จะหาหุ้นส่วนที่เป็นบริษัทฝรั่ง
ที่รู้จักกัน
ที่รู้จักกันเพราะว่ามันมีอุปสรรคเรื่องภาษา
ครับ อืม
เรื่องการเงินเ
วัฒนธรรม
อืม
รื่องความเสี่ยง
ทุก
วัฒนธรรม
หลายๆอย่าง
อย่างความเสี่ยงเลย
เอาละ
ถ้าเข้าไปแล้วมันจะอันตราย
ฮะนี่แหละเดี๋ยวผมจะกลับมาถามต่อนะครับยังมีประเด็นค้างคาในใจอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะกลับมาถามและในที่สุดแล้วจะต้องถามท่านนายกด้วยต้องต้องเปลี่ยนหมวกหน่อยเป็นนายกสมาคมข้าวโพด
โอ้โห ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นเคยเป็นสินค้าหลักของไทย
ค่ะ
แล้วก็หายไปจากตลาดเดี๋ยวเราจะมาคุยกันด้วยว่าทำไมและตอนนี้สมาคมข้าวโพดทำอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับคุณสุนันท์ สิงห์สมบุญและคุณเกียรติศักดิ์ กัลยาสิริวัฒน์ ทั้งสองท่านทำงานกับชาวต่างประเทศมาเยอะรู้สึกหลากหลาย nationality <laughs> สัญชาติเชื้อชาติมาก ทำยังไงให้เขาไว้ใจทำยังไงให้เกิดความไว้วางใจนั่นยิ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่แม้กระทั่งตัวเล็กๆที่ไปติดต่อต่างประเทศคุณสุนันท์
ค่ะเออส่วนตัวเดนเนี่ย ยอมรับจริงว่าตอนที่ เด็กๆมาเนี่ยก็ไปเดินเล่นประเทศอังกฤษสักสองสามปีกลับมาแล้วก็คุณพ่อซื้อไซโล
อืม
ก็เลยซื้อไซโลแต่ว่าไซโลเนี่ยให้บริษัทคอนติเนนตัลเช่าเขาก็เลยอยากให้นันเนี่ยมาฝึกงานเราก็เลยต้องมาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรๆที่เมืองไทยทุกอย่าง
อืม อืม อืม
นะฮะก็เลยตอนที่มันอยู่
เรียนรู้เรื่องไซโลไปด้วย
มาเรียนรู้เรื่องไซโลคือรู้ทุกอย่างในการซื้อข้าวโพดจะต้องทำสถิติจะต้องดู
ครับ
supply demand อะไรคือฝรั่งเนี่ย เป็นบริษัทที่ดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้แสดงอะไรไปแล้วก็เขาจะสอนเราแล้วก็
อืม
เออตอนที่รับมาเนี่ยอเมริ
นี่อเมริกันนี่นะ อเมริกันจะเปิดอืม
สไตล์อเมริกันจะเปิดเลยที่แรกเอ๊ะเอาอะไรมาให้ดูอ๋อนั่นแหละตอนหลังมารู้ที่แรกในนึกในใจก็ยังด่ามเอาอะไรมาให้เราทำวะตอนหลังอ๋อในสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย
อืม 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 คบยากไหมฝรั่งเนี่ยคบยากไหม
ไม่ยากแล้วพอดีได้เจ้านายที่ดีตอนนี้ก็ยังอยู่นะชื่อมิสเตอร์ปีเตอร์เฟเดสันนี่เป็นเจ้านายคนแรกเลยเขาก็ชอบสไตล์เราเพราะว่าเฮี้ยวๆหน่อยเขาก็เอ๊ะสุนันท์อยู่มาทำงานกับเรา
อืม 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 คุณสุนันท์นี่ถ้าตังนั่งโต๊ะเจรจาด้วยนี่ผมต้องกลัวแน่เลย
เขาก็ ก็ ก็เขาจะสอนทุกอย่างในการ trade เถิดยังไงในการซื้อตลาด
ฮะฮะ อืม
future อะไรเพราะสมัยก่อนนั้นน่ะเวลามีประมูลมันยังเป็นพวกเครื่อง
อืม
telex ไม่ใช่อีเมล
อืมอืม
เขาก็เราก็เรียนรู้งานจากเขามาแล้วก็
อืม
หลังจากทำข้าวโพดมาแล้วก็มาทำในเรื่องข้าวพวกมันพวกกากถั่วเหลืองข้าวสาลีทุกอย่างเนี่ยทำ commodity ตัวตัวใดตัวหนึ่งมันจะรู้หมด
คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องสร้าง
มัน relate กันไปหมดค่ะ
ต้องสร้างใช่ไหมฮะ
ใช่
มันไม่ง่ายอย่างเงี้ยไปชวนมากี่บริษัทคุณเกียรติศักดิ์เนี่ยเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ค่ะ พอ ค่ะพอหลังจากนี้ออกมาปุ๊บในระหว่างตอนที่อยู่คอนติเนี่ยเราก็จะได้ทำกับทำกับเพื่อนร่วมงานที่อยู่เจนีวาก็จะมี
ครับ
อ๋อ
มิสกีมีเอ็นแจ็ค
อ๋อ
มีหลายๆคนในพวกเนี่ยอ้าวอยู่วันใดวันหนึ่งเราก็จะไปรู้หรือไงว่าคอนติเนี่ยอยู่ๆก็ประกาศว่าจะเลิกกิจการ
อืม
ทั้งที่ธุรกิจเนี่ยไปได้ดีนะฮะก็เลยพอดีว่า
อืม cash out ไปเลย
ทางทาง
อ่า
อืม
คากิวต้องการที่จะมา merge จะมา
เฉพาะแผนกข้าว
merge แผนกข้าว
อืม อื
เราก็เลยเขาบอกว่าเอายังไงจะมาอยู่คากิวไหมไอเราบอกว่าถ้าคากิวเราก็รู้ว่าเออวัฒนธรรมองค์กรเขาอย่างที่คุณเกียรติศักดิ์ได้เรียนไว้เนี่ยเป็นแบบนี้เราบอก
ม อืม อืม ไม่ถนัดเราไม่เราไม่ถนัดอ่าอ่า
เราไม่ไปเราไม่เอาไม่เอาดีกว่าเขาบอกว่างั้นไม่เอาเราเราขอ bye แล้วกันนะ bye ก็จ่ายค่าตกใจมาสักหน่อยแล้วกันในฐานะว่าเซิร์ฟงานมา
อ่า อืม อืมอืม
ยี่สิบห้าปีด้วยความซื่อสัตย์
อืม
ก็โอเคนะระหว่างนั้นก็โชคดีที่ว่ามิสกีที่อยู่ทางเจนีวาเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะ
อืม
you ทำอะไรเนี่ย I ก็ออกเหมือนกันแต่ว่ามิสกีจะต้องออกเดือนมิถุนาเพราะจะต้องเคลียร์เงินปลายทางที่ว่าไปปล่อยไฟแนนซ์สมัยนู้นเขาเคลียร์เสร็จส่วนนั้นเนี่ยเคลียร์ได้เสร็จมิสกีก็โทรนัดพบมา
อืม อืม อืม
you บินมาหา I สิงคโปร์ได้เลยมาได้เลยพอมาปุ๊บเขาบอกว่างั้นในฐานะ you ชำนาญเมืองไทยรู้จักคนเยอะมีบารมีมีอะไรที่สั่งสมมาเขาบอกว่างั้น
อ่า อ่าฮะ
you มาเป็นตัวแทนให้ I ได้ไหมเราบอกได้เลยก็มีการเริ่มซื้อขายกันมาแล้วก็เริ่มติดต่อกันมา
อืม คือมันก็เหมือนกับทำธุรกิจทั่วไปอะนะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนแล้วมิสกีทุก
ใช่ครับ
คือ
วันนี้จะถามว่าเป็นนายกับนายกับลูกน้องไม่ใช่นะอยู่กับไอ้นี่คือเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นเพื่อนกัน
คือเป็นเพื่อนเมื่อไหร่เนี่ยก็ทำงานกันได้
ฮะ
งั้นถ้าเป็นข้อแนะนำสำหรับผู้ประกอบการไทยก็คือต้องต้องสร้างความเป็นเพื่อนใช่ไหม
ใช้ความเป็นเพื่อนแล้วก็ไว้ใจ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งด้วยกันมีอะไรต้อง open mind เปิดกันเพราะทุกวันนี้อย่างเวลานายมาเนี่ยจะไม่บอกนะเขาสุนันท์กับไอเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไว้ใจซึ่งกันและกัน อืม ก่อนก่อนไปหาคุณเกียรติศักดิ์ผมแต่ไงผมก็ต้องถามเพื่อเจอนักธุรกิจผู้หญิงเนี่ย
อืม ครับ
มันมันเป็น man's world ไม่ใช่เหรอมันเป็นโลกของผู้ชายเนี่ย
อ่าฮะ
ก็หลายคนเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้นั่นก็มีตำแหน่งเป็นนายกสมาคมพ่อค้าข้าวโพดและพืชพันธุ์ไทยหลายคนก็จะแซวเอ๊ะทำไมไม่เป็นแม่ค้าก็บอกบอกว่าเขาจะเป็นเป็นชื่อพ่อค้ามา
อืมอืม เออ
สมาคมนี้ก็มีมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จะว่าไปก็เดนก็เกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไปปลายปีนะก็ตอนเนี้ย
แต่มันรู้สึกหนักไหมเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องไปสู้กับผู้ชายต้องไปแข่งขันเนี่ย
ไม่นะไม่หนักมีความรู้สึกคือในชีวิตนี้เนี่ยจะทำงานกับพวกผู้ชายจะไม่ค่อยยุ่งกับพวกผู้หญิงเท่าไหร่
อืม อืม
ในชีวิตนี้นะฮะก็จะไปลุยไปไหนอะไปไหนก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ฝรั่งค่อยให้การยอมรับ
ให้การยอมรับแล้วก็พอถึงเวลาเทรนมาถึงจุดหนึ่งอยู่สามารถสั่งเลยจะซื้อจะขายจะยังไงจะเคาะจะต่อรองทำไงก็ได้ให้มีกำไรแล้วเราก็
อืม อืม
จะ